คงไม่เต็มใจบุญน้อยตัด
แม่หนูนั่นเนื้อคู่อยู่ไหน
เฮ้ยเนื้อคู่ฉันนี้จะอยู่ที่นี่หรือเปล่า
จะสูงต่ำดำขาวเอ๊ะเขาคือใคร
ใครเป็นเนื้อคู่ ชู
ฮะ
ขอให้ชูสองนิ้วหลวงพี่มองอ่ะ
นี่ หนู อันนี้เนื้อคู่คุณแม่
อ๋อ เอาใหม่เนาะใครเป็นเนื้อคู่ขอให้ชูสองนิ้ว
แอ อันนี้ก็เนื้อคู่แม่เนียงอีกแล้ว
อา
อาจารย์อะไรนะแม่
จารย์ยุทธนา
อาจารย์อาจารย์ยุทธนาหนูหนูจำได้ตอนสมัยหนูเด็กๆไปกันดอน อาจารย์เป็นองค์ดำตลอดเลยองค์ดำคลาสสิกที่สุดในชีวิตหนูหล่อที่สุด
เอาใครเป็นเนื้อคู่ขอให้ชูหนึ่งนิ้ว สองนิ้วแกล้งแกแก
อ๋อ ชักให้ชูบ่อยชักไม่มีแล้ววะ ชักไม่มีเนื้อคู่เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ทำไมล่ะ
ทำไมคะ เอ้ย ใครเป็นเนื้อคู่นะขอให้ชูสองนิ้วเอิงเอ
เอ
ย
ยแล้วสองนิ้ว
บอกรักยักคิ้วแล้วเนียงจะหลิวตาให้
เอ ยเลี้ยวตาให้
เธอได้สอนไม่จำ
ใช่
อุตส่าห์แต่งเพลงให้แล้วมันก็นะ
ทำไมอะคะ
เวลา เวลาบอกร้องอะจำที่ที่แม่ร้องอะบอกให้เป็นเนื้อคู่ขอให้ชูสองนิ้วว่า
เอ ยแล้วสองนิ้ว
บอกรักยักคิ้วแล้วน้องจะหลิวตาให้
เอา
อ๋อ
โอ้ต้องถอดด้วย
มันตาเหลือก
ไม่ได้เรื่องเลยสอนไม่จำแล้วเนี่ย
ต้องเล่นหูเล่นตาล่ะ
จะห้าสิบยังขายไม่ออกโอ้โหหน้าโมโหเนี่ย
นี่แหละ
อายเขาจังเลย
ใจใจเย็น
มีมีลูกสาวขายไม่ออกก็บอกว่ายักคิ้วยักข้างเดียวแป๊บแล้วก็หลิวตาหรือถ้ายักข้างนี้ก็หลิวข้างนี้
โอ๊ย อ๋อ โอ้มีหน้าไม่มีผัวเล่นหูเล่นตาไม่เป็น
นั่น นั่นแหละมันอย่างเงี้ยที่เดี๋ยวไม่มีไม่เหมือนเราเลย
นี่ถ้าคนนี้ถ้าคนนี้
ไอ้ยังไงไหนแล้วเขาทำยังไงทำให้ดูเนี่ย
ยังยังพวกฉันสองคนนี่นะฉันไม่มัวยักคิ้วเลยฉันออกไปเลย
แล้วเธอ
ใช่
ไม่
ฉันไม่อะไรก็ไป
ยักคิ้วก็ยังไม่ได้เท่าไหร่หรอกสำเนียงลองยัก ทำให้เขาดูสิแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะ
ก็พอยักคิ้ว ยักคิ้วแล้วมันต้องมีลีลาจะได้
อ๋
อ่า
ได้รู้
อ
ไม่ใช่สิไปข้างหน้าไปไงไปวันนี้อายลูกๆดูอยู่เลย
ใช่ลูกๆมาหลายคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะโหแม่ทีนั่นนะไม่
อ๋อ
เออ
ต้องไปอย่างนี้เหรอ
เอาเอางั้นงั้นงั้น
โอ้ยเฮ้ยเราพอแล้ว
ใจ ใจเย็นไอ้หนู
เขาบอกว่าต้องเล่นให้ใหญ่ที่ท่านผู้ชมอยู่ไกล จะมายักษ์เล็กๆท่านผู้ชมไม่เห็นหรอก เออ
เอ้ยงั้นเราจะเกลอไปหนักนี่มันสิมักจะช้า
เออ มักจะช้า
ประเดี๋ยวจะล่วงเวลาหนอว่ากันไป สมมติว่าหนุ่มอยู่ในพวกเราจะไปดูหนุ่มให้เกลียวกราวเป็นกลุ่มให้มันจะไกลหรือไกลให้เราจะออกไปดูนักกันให้รู้แน่
อยู่นี่จ้า
ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่ก็ยังสงสัยถ้าหากไปเจอหนุ่มๆและน้องก็ฟอกตาแล
เออสอดตาแล
ถ้าหากไปเจอคนแก่แล้วเราก็ยกมือไหว้
เอ
หากไปเจอ
อยกมือไหว้
เออว่าเจอหนุ่มๆสอดตาแล้วหากไปเจอคนแก่ยกมือขึ้นไหว้ หากไปเจอพ่อจงแต่แล้วพ่อจงหลายเมียเออ
เอ อแล้วรายเมีย
จะให้แลบลิ้นเลียที่ริมถุงลาย
เออแล้วถุง
บอกให้แลบลิ้นเลียลิมถุงรายแล้วก็จึงชักชวนหนอพวกน้องพี่ว่าเองจะมัวลอลีหนอว่าลำไรบอกว่าหนุ่มอยู่ไหนพวกเราต้องไปดูหนุ่มเมือง
เออแล้วดูหนุ่ม
แล้วดูหนุ่มเลี้ยวกล้าเป็นกลุ่มน้ำมันจะใกล้หรือไกลบอกว่ายกเท้าหนอว่าก้าวย่องให้เดินออกไปจากห้องหนอว่าหอใน ก็ให้เอ็งเหยียบหัวลอดไปตลอดหัวพึ่งหัวเท้าก้าวถึงหัวบันไดเอ๊ะแต่ว่าแม่เคยสั่งหนอว่าแม่เคยสอนเราไปหาชายก่อนแล้วมันก็ผิดนิสัย
เฮ้ยเสียงหมาแล้วเว้ย อะไรวะจะหลุดอยู่แล้ว
แต่พอถึง
นึกขึ้นได้อีก
ไปครึ่งทางแล้วกลับมาบ้านอีกมาเอาอะไร
เดี๋ยวนึกขึ้นมาได้ จะไปเลยมันก็ไม่ดี
ความจริงแกล้งลืมไปก็ได้
ไม่ไปเลยอ่ะ
พอไปเราก็ต้องทำลีลา
นู่สร้างเรือเข้ามารอแล้วเนี่ย
แล้วเราเราก็ต้องทำเล็กยักษ์ท่าไว้ก่อนสิ
เออ อันนี้นึงใช่ไหม
ใช่ต้องต้องโอ้โห
แม่มาจะถึงแล้วนึกได้อีกเออ
อึกอักจะ อึกอักจะโผล่ไปเลยไงนะเออเอ้ยว่าแต่ว่าแม่เคยสั่งหนอว่าเคยสอนว่าหญิงไปหาชายก่อนมันก็ผิดนิสัยแต่พอถึงบันไดแม่หนูมันนึกกระดากเออ
แม่ แล้วเกาดา
เฮ้ยฮะ ฉันร้องกระดาก
ฮะ โอ้ยสายสายหน้ากากอุดรู
อุ้ย
เออ
ฉันบอกกระดากโอ้โห
กระดากนะ
แกแกน่ะไม่ดูลีลาเลยเออ
โอ้ขอโทษขอโทษ
ฉันบอกกระดากเนี้ยเออ
โอ้ขอโทษขอโทษฟังผิด
แต่พอถึงบันไดแม่หนูมันนึกกระดากเออ
เอ แล้วเหม็น
ยกกระดาก
เฮ้ย
กระดาก
กระดาก
อะไรนะ
กระดาก
กระดากกระดาก
โอ้ยนี่มันอุดจมูกฟังไม่ชัด
อุ้ย
มันเกี่ยวอะไรกันวะ เออมันไม่ได้มันไม่ได้ไปอุดที่รูหูนี่มันอุดจมูกเลยมาฟังไม่ถนัดเอา
ไอ้ไอ้แดงมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอาหูมาใกล้ๆหูฉันนี่
อ๋อเหรอ
แต่พอถึงบันไดแม่ก็ยุกกระดากเอ้ย
แล้ว
ยังไม่มีใครร้องทักฉันก็เลยไม่ไป
เอ้ยแล้วไม่ไปเออจะลงบันไดแม่ก็นึกนักกระดักไม่มีใครร้องทักแล้วแม่ก็ยังไม่ไปเฮ้ยไอ้พวกหนุ่มๆนางคอยข้างนอก ไอ้พวกหนุ่มๆให้นางคอยข้างนอกว่าส่งเสียงร้องบอกสิเอือแม่บัวบางใบเวลาเอ็งลงบันไดแล้ววังมันจะกระโดก
เอ้ยแล้วกระโดก
จะตูมตามพระตกน้ำลงไปตาย
เอ้ย
น้ำลงตาย
บอกว่าลงบันไดน้อยระวังกระดกจะตูมตามพัดตกลงไปตายเสียงผู้ชายมาเตือนหนอสติต้นฉันไม่ใช่คนหนอสติตายว่าถึงจะเหยียบหนักๆมันก็ไม่หักลงดิน
แล้วลงดิน
คงไม่ได้ดมกลิ่นของแม่เจ้าของละบันไดอะ
แล้วบันได
บอกจะเหยียบหนักๆคงไม่หักถึงดินคงไม่ได้ดมกลิ่นเจ้าของบันได บอกให้เองระวังถ้าพลาดพลังเสียท่า
เอ้ยแล้วเสียท่า
เองจะหล่นมาคาคาบลูกกระได
เอ้ยลูกกระได
เอ้ยเราจะหล่นลงมาคาคาบลูกบันได ขอขอบพระคุณกันนะพ่อทูลหัวแม้ว่าใจดีทั่วนะหนุ่มไทยได้ยินคำร้องเตือนนอสติตนว่าพวกผู้หญิงเขาไม่ใช่คนนอสติตายให้ยึดมั่นบันไดไว้ก็ให้ดีแต่พวกเรานั้นพอมี นอนิสัยแต่ว่าบรรดาฝ่ายชายอยู่ใกล้ใกล้กันบอกให้พวกเธอนั้นถอยออกไกลๆ อยู่อยู่ได้แค่นั้นเหรอ
ติดเขื่อนนะ
บอกมาอยู่สชิดติดบันไดบ้านแม้มาอยู่เสียชิดติดบันไดบ้านแต่หากพลาดพลั้งแล้วท่านนะก็จะเสียหายว่าเดี๋ยวจะหันจมูกแล้วเข้ามาถูกห่อหมก
ติดเกาะ
เอ้ยแล้วห่อหมกอ่ะ
แล้วห่อหมก
เพื่อผู้หญิงเขาพลาดตกแล้วกะใด
เอ้ยตกกระได
บอก จะหันส
จะพลัดตก
มุกมาถูก
แล้วบันได ว่าสองตีนแม่เหยียบลูกมันไว้แจง
เอ้ยแล้วไอ้แจ
แล้วไอ้แจ ให้สองมือยึดแม่เอ้ยแม่แล้วบันได
เอ้ย
แม่บันได
สองตีนก็เหยียบลูกมันไว้แจ สองมือยึดแม่ แม่บันได บอกให้เองระวังจะพลาดหลังทาง
แล้วเสียท่า
เองจะหล่นมาคาคาบลูกกระได
บอกจะหล่นลงมาคาขาบลูกบันไดนี่มันจะตกแล้วกันยังไงดูลูกกระไดแล้วเป็นระดับว่าสองมือฉันจะจับให้มั่นใจเฮ้ยว่าลูกกับแม่แล้วมันยังแช่กันอยู่
เอ
เอ้ย
ยแช่กันอยู่
มันยังไม่หลุดพ้นรูจะให้ฉันหล่นได้อย่างไรอะ
เอ ยได้อย่างไร
เอาว่าลูกกับแม่มันจังแช่กันอยู่ยังไม่หลุดพ้นรูแล้วให้ฉลนได้ยังไงแกจะขั้นบนละ เดี๋ยวลูกจะหักสลักมันจะหลุดเนอะ
แล้วจะหลุดนะ
แล้วจะหลุดมันจะหักก็ตำตูดพวกแกตายเออ
เอ ย
พวกแกตาย
บอกว่าลูกจะหักระวังสลากจะหลุดให้มันจะหลุดตามตูดพวกเองตายระวังลูกสลักให้มันจะปักหัวสมองเออ
เอ้ยหัวสมอง
ไอหัวละล้านจะต้องร้องอยู่ที่ตีนแล้วบันได
เอ้ยตีนบันได
ตีนบันได
ได้แล้วว่าโลกมันจะหักหรือมันจะปักสมองไอ้หัวละล้านจะต้องร้องอยู่ที่ตีนบันได
เขาบอกว่าหัวลบลบ
เออวันลูกละ
วันละจะต้องลองอยู่ตีนนะกระไดอันนี้ข้าเตือนดีๆถูกไหม
ลาเออวันอ๋อยแน่หน่อยแน่หน่อยแน่เพราะว่าจ้าจ้าเออแน่ก็หนอมาว่ากับพวกข้าเสียได้
ถูกไหม เออ เออ
แม่แม่คุณนะปากคอละลานมาว่าข้าหัวล้านหัวเน่งหัวใส
อะไรวะ
และปากยังไม่สิ้นกลิ่นว่าน้ำนมเฮ้ยไอ้ก็อายผู้ชมนี่เองนะเห็นไหม
เออ
ยังจะอายอีกเหรอ
ปากคอจัดจ้านช่างเจรจา
รุ่นนี้ยังจะอายคนอีกเหรอ
แม่ปากคอจัดจ้านช่างเจรจาขวัญจิตหัวนะว่ามันมั่งบันไล
อ้าวไปเดือดร้อนอะไรเจ๊เขาเล่า
เครื่องเครื่องตรงนี้คือว่าหัว
เออ
เพื่อว่าว่าหัว
ล้าน
ขอโท
ล้าน
ษนะพี่บานยง
บรอรอรอไม่ใช่สระอา
พี่บรรย งเด็กฉันคงโง่เง่าดูสิว่าเขาได้อย่างไร
จ้า
ไปว่าเขาหัวลงแล้วนะหัวล้าน ดูสิอายชาวบ้านเขาทั้งไกลไกล
เยอะแยะหมดผู้ชม
อย่างนี้ไม่เรียกหัวล้านแล้วหัวโลนนะ
อายแล้วหัวโรน
เรียกมะพร้าวไม่ได้ขูดขนให้ลูกจำไว้
โอ้ อายแล้วจำไว้อะ
แล้วจำไว้
บอกว่าไม่ขูดคนน้อยจำไว้บอกกันว่าหัวล้านนั่นแหละดีล้านอย่างนี้มีสี
ทำไม
น้องมีใหญ่
เออใช้ได้ใช้ได้
นี่เขาแล้วหัวล้านเป็นเศรษฐี บอกกับน้องพี่หนอให้เข้าใจ นี่แหละหัวล้านของขุนช้าง
โอ้
โอ้มีสตังค์หนอว่า
ไม่
ใช
มากมาย
จริงอะไม่จริง่อะ
ทำไม
มีแต่ตังอะไรวันนั้นได้ข่าวว่าไปยืมเจ๊ขวัญจิตมาหมื่นหนึ่งไหมล่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูด
เออแล้วจะบอกมีสตังค์
อายเขายังไม่ได้ใช้เลยแล้วก็โควิด
ก็ถ้ามีนี้แหละฉันเชื่อ
เออเออไม่ไม่เป็นไร
เออจะไม่เอา
แม่หนูถึงว่าเมื่อกี้มีเด็กเขาเดินมาเขาจะไปไหว้ศาลขุนช้างข้างในเนี่ย
เหรอ
ถึงว่าเขาหยุดตรงเนี้ยพ่อนั่งอยู่เอง
เหรอ ได้ บอกกันว่ามีผัวที่